เเเร็วเด็กดับง่ายนะครับนั่งนั่งรถนไหครับพี่พี่นั่งรถนั่งรถนั่งรถครับพ่กเองครับตุ้ยตอนนี้ติดติดหนาติดหนาไปตอนดี้เาด็กอะเราแซดร่างดิเอาไปขันเด้เสรนั่งนั่งขึ้นแท็กครับตพืออาไปันิพรเด็กัง่พวกผมก็ได้แซ่ต้องนะครับ thôi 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 thôi